คู่แรกกรรมการออกคะแนนให้นักมวยทางด้านมุมแดงนั้น49คะแนนและให้น้ำเงิน48คะแนน3เสียงเหมือนกันนะครับ มาถึงคู่ที่2ต่อยที่รุ่นน้ำหนัก129ปอนด์ ดูแดงก่อนเลยครับปีนี้อายุ21มวยจากสุโขทัยนะครับนี่คือเสมอชายทอเทพสุทินหรือเสมอชายภราดรยิมเดิมนะครับ น้ำเงินมวยจากกันทรลักษ์ศรีสะเกษนะครับอายุ20นี่คือสิงห์พยัคฆ์มราชภัฏจอมบึง กรรมการห้ามวยคู่ที่2ใช้กรรมการธนวัฒน์วงศาสาร กรรมการให้คะแนนเกรียงศักดิ์ทองหงส์ประยุทธ์วงศ์ประเมศและยงศักดิ์ณสงขลา
จากคู่แรก107ปอนด์ครับ มาถึงมวยคู่ที่สองชกที่น้ำหนัก129ปอนด์เท่ากัน ไปดูกันที่มุมแดงครับเสมอชายทอเทพสุทินหรือเดิมก็ภราดรยิมครับใช้ค่ายนี้แต่ว่าตอนนี้มาได้คุณเทิดไทยเทพสุทินลูกชายของท่านสมศักดิ์เทพสุทินครับ ซึ่งตอนนี้ว่างเว้นจากการเมืองก็เป็นประธานสหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกสนับสนุนมวยมาโดยตลอดครับ เป็นมวยจากสุโขทัยฟอร์มการชกครั้งหลังครับ ชนะเมฆพยัคฆ์ลูกวังหินชนะฉมวกเพชรเพชรเกษมล่าสุดครับมาชก7 สีชนะศิลาเงินศักดิ์ถวิลฟอร์มกำลังเข้าที่กับกำลังสด ในขณะที่คู่ชกวันนี้ครับ จอมฝีมือจากศรีสะเกษครับสิงห์พยัคฆ์มราชภัฏจอมบึงฟอร์มการชกล่าสุดของสิงห์พยัคฆ์ครับเสมอกับอานัทชอจันมณีชนะนำพลนราตรีกุลและล่าสุดครับ ที่มกรุงเทพธนบุรีก็เอาชนะบ้านดอนเล็กวอเพชรพูนนี่เป็นศิษย์รักของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชาญชัยยมบัณฑิตครับแล้วก็เป็นนักศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาวิชามวยไทยศึกษาที่ราชภัฏจอมบึงเป็นนักศึกษาทุนครับทุนอัญมณีศรีจอมบึง
วันนี้สิงห์พยัคฆ์นั้น ได้รับแรงใจจากเพื่อนนักศึกษาด้วยกันนะครับเป็นนักศึกษาคณะวิทยาลัยมวยไทยศึกษาและการแพทย์แผนไทยของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงซึ่ง นั่งรถจากจอมบึงราชบุรีมาเชียร์กว่า60คนภายในสนามมวยแห่งนี้ครับ
ก็รถบัส2 คันครับ
ครับ
เป็น เพื่อนนักศึกษาแล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยที่เปิดสอนวิชามวยไทยครับทั้งในเรื่องของธุรกิจมวยไทย ตั้งแต่ระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกครับ
ก็อยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังอยู่ตรงเนี้ยครับ เนี่ยครับนักศึกษาจาก วิทยาลัยมวยราชภัฏจอมบึงนะครับ60กว่าชีวิตครับ
ครับ
เดี๋ยวให้สังเกตจากเสียงเชียร์เลยครับเดี๋ยวจะได้ยินชัดเจนครับ
มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจอมบึงครับคู่นี้ใกล้เคียงกันมากครับเนี่ยนะซ้ายมือทางด้านคุณเทิดไทยเทพสุทินครับ บุตรชายของ
ชักล
มาถอดมงคล
ชอบกีฬามวยนะครับ
ให้กับเสมอชายภราดรยิมหรือว่าเทพสุทอเทพสุทินวันนี้ใช้สีเสื้อนี้เลยครับ เป็นนักศึกษาเหมือนกันครับปี 4แล้วครับอยู่สถาบันพละศึกษาสุโขทัยครับ
ครับ
ยาเขตสุโขทัยฮะ
ตอนนี้ก็
เจอกันครับนักศึกษา
คนดังๆครับเมืองไทยสนับสนุนมวยไทยก็เป็นเรื่องที่ดีครับมาชมครับบนเวทียกแรก
มุมน้ำเงินก็เป็นนักศึกษาเหมือนกันครับ เป็นนักมวยจากอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษแต่ว่าอยู่ปี 2มหาวิทยาลัยราชภัฏจอมบึงครับ มาโชว์ผลงานที่ช่อง 7หลายครั้งแล้วทั้งคู่นะคุณชัยทัศน์
ก็ ต่างฝ่ายต่างมีแฟนนะครับเสมอชายก็เคยโชว์ที่นี่แล้วก็ติดตาทีเดียวครับในขณะที่สิงห์พยัคฆ์นั้นไปสร้างฟอร์มไว้ที่ฝั่งธนครับที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
เสมอชายหลังจากที่มาใช้ค่ายทอเทพสุทินครับ และก็วันนี้ผู้สนับสนุนคุณเทิดไทยเทพสุทินมาเองซะด้วยครับฟอร์มโดดเด่นขึ้นมาในขณะที่สิงห์พยัคฆ์ครับคนนี้จอมฝีมืออยู่แล้วครับ อาจารย์ชาญชัยยมเดชก็ลุ้นนะครับหน้าจอ
ผลงานนั้นดีทั้งคู่ครับ เสมอชายนั้นช่อง 7นั้นชนะฉมวกเพชรเพชรเกษมเอาไว้แล้วก็มาชนะศิลาเงินศักดิ์ทวินอีกที่ช่อง 7ครับยังไม่แพ้ใครครับชกช่อง 7ของเสมอชาย ในขณะที่สิงห์พยัคฆ์นั้นเปิดปฐมฤกษ์ช่อง 7ครั้งแรกก็ชนะบ้านดอนเล็กเลยนะ
ครับ
ตอนนั้นที่ม.กรุงเทพธนบุรี
ก็เป็นมวยที่ ว่ากันว่าฝีมือครับ ก็สมราคาครับ เพราะว่าไปอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนี่ครับคุณเทิดไทยเทพสุทินครับ
นี่ครับ มา ก็ดูหน้าดูตาแล้วครับละไม้คล้ายไปทางคุณพ่อเลยครับ
ครับ ออกเป็นหนุ่มนักเรียนนอกครับหนุ่มนักเรียนนอก
ก็คุณพ่อนั้นเป็นประธานสหพันธ์มวยไทยชีพโลกครับจัดมวยเทิดไทยองค์ราชันเทิดไทยองค์ราชินีมา8 ปีติดต่อกันแล้วครับ
ก็เรียกว่าคุณพ่อก็รักมวยไทย
ครับ
มาถึงคุณลูกก็ทิ้งไม่ได้อีก
ครับ รูปร่างเหมือนจะหล่อกว่าคุณพ่อนะคุณธนกร
นี่ครับกองเชียร์สิงห์พยัคฆ์เขา แม่
โอ้โหนี่ครับ
เสียงเชียร์
พอเสียงเชียร์ก็มีเสียงสุภาพสตรีเยอะครับ ก็ธรรมดาครับพอมีเสียงสุภาพสตรีเสียงสุภาพบุรุษก็ตอบรับทันทีครับ
สงสัยว่าสิงห์พยัคฆ์นี่จะเป็นขวัญใจนักศึกษาครับกรรมการเตือนแล้วนะครับ
เอาครับอีกแล้วครับ
ตั้งชกครับ
เตือนครั้งแรกครับ <laughs> นี่ครับ นี่เป็นนักเรียนนอกครับ
จากม.รังสิตนะครับ
นักเรียนนานาชาติครับ
มาจาก3ประเทศ จากเดนมาร์กจากฟินแลนด์
จอมลีลาเชิงสูงก็อยู่ที่สิงห์พยัคฆ์แล้วครับ มี ศิลปะมวยไทยครับไม่ว่าจะเป็นเตะก้านคอ ศอกกลับเข่าลอยนี่มีหมดครับสิงห์พยัคฆ์คนนี้ครับ
ครับแล้วก็ที่สำคัญครับมาชกที่7 สีนั้นค่อนข้างถูกโฉลกเลยครับ
แล้วครับเดี๋ยวตามต่อนะครับ
จะไปให้ครับแล้วก็มวยภูทรหน่อยครับที่ อำเภอเมืองหนองคายศึกสองพลังหนุ่มมหากุศล23 กันยาที่สนามมวยสวนพึ่งน้อยเพชรพลบกชอภักดีกับสนามทองเล็กโอรารีสอร์ทก็ไปชมกัน
วันศุกร์ที่ 30 กันยายนครับช่องเจ็ดสีมีโปรแกรมถ่ายทอดสดร่วมกับยงยุทธโปรโมชั่นที่ ตลาดน้ำบึงบางบอนนะครับ ศุกร์ที่ 30 ครับพลเอกสมนึกเจียมสกุลประธานจัดโดยมีพันเอกวินัยลำ รัตน์นะครับร่วมกัน มีสุขเกษมยงยุทธยิมนะครับเจอกับนักชกจากฟิลิปปินส์ปัจจัยป้องกันแชมป์กับ ลาอูนซุยย่าครับเริ่มถ่ายทอดเวลาบ่าย 3 โมง
ครับ
มาถึงยกที่สองครับ
ครับยกที่สองคู่ที่สองมุมแดงเสมอชายทอเทพสุทินครับจากสุโขทัยน้ำเงินสิงห์พยัคฆ์มราชภัฏจอมบึงจากอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษครับ
แล้วสุโขทัยก็เมืองหลวงครับเมื่อประมาณ760 ปีที่แล้วครับของประเทศไทยก็อุ้ยเสียบเข่าซ้ายครับ
เดินติดเข้าไปแล้วนะครับเสมอชาย จากสุโขทัย แต่ว่าลูกเตะขวาของสิงห์พยัคฆ์นี่ น่ากลัวนะครับ
คู่นี้ต้องดูกับเกมปลายๆมากยกจะเป็นอย่างไร ครับ
หลวมหรือว่าหลุดไม่ได้ครับเสมอชาย เอาสิงห์พยัคฆ์แกพิษสงรอบตัวครับ
อาวุธนั้นหลากหลายเลยครับตอนนี้ยังไม่เร่งมากครับยกหนึ่งยกสอง
ใจเย็นมากนะครับเสมอชาย เดินเข้าไปแล้วครับแต่ว่าเดินไปโดนนะครับ หมัดเมื่อสักครู่นี้
ประเภทเครื่องดีเซลครับเสมอชายคนนี้ครับ ปอดใหญ่ปลายแรงครับ ยังไม่กล้าออกอาวุธที่มัน ซีซัวนี่โดนสิงห์พยัคฆ์เสียบจังหวะสองนี่อันตรายอยู่ครับฉะนั้นเสมอชายดูระวังตัวอยู่
เหมือนว่ากำลังลองกำลังกับสิงห์พยัคฆ์อยู่ เกาะแต่ยังไม่ตีนะครับ
หากว่าสิงห์พยัคฆ์ไม่เร่งครับไม่เร่งเกมครับโอ้เอาครับเจาะล่าง ต้องเร่งเกมแล้วครับเพราะว่าสิงห์พยัคฆ์ปลายๆครับความแกร่งอาจจะดูเป็นรองนิดหน่อยแต่ฝีมือไม่เป็นรองครับ นี่ครับโอ้เข้าไปเข้าร่องแข้งเลยครับ
ซ้ายแลกซ้าย เจอซ้ายอีก เอาละครับจะเล่นล่างกันโอ้โหแทงลูกนี้ แต่แล้วแทงด้วยซ้ายครับแทงหน้าท้อง
ครับจับในครับเสียบ พอได้ครับเสียบแต่ว่าลูกนี้จะเด้งขวาครับ เอาแยกครับแยกก่อนแยกก่อน
เสมอดูจะคุมอยู่ครับ ยังไม่เร่ง ยังไม่เถียงยังไม่ใจร้อนครับ ในขณะที่สิงห์พยัคฆ์นี่จอมลีลาจังหวะ คอยเน้นอาวุธ วงนอกนั้นดีแน่นอนครับสิงห์พยัคฆ์
เอาครับดูครับไล่แขนครับไล่แขนแล้วใครจะตี
ตียากครับกรรมการลงเร่งแล้วครับ ตีกันไม่ เสมอชาย
เฮ้ยอยู่นิ่ง
สี่มีแน่
ครับแล้วก็ฝากไปถึงพี่น้องชาวใต้ในกรุงเทพมหานครครับจะมีงานประเพณีศาสตร์เดือน10หลายที่ครับ ชมรมชาวปากใต้ดินแดงห้วยขวางโดยคุณประวิตรพรหมทอง 24-27 กันยายนที่วัดกรมวงศารามสหภูมิภาคทักษิณครั้งที่ 17 ครับ รองปลัดกทมคุณเพียงใจวิศรุตรัตนะครับประธานจัดปีนี้ที่วัดดุสิตดารามเขตบางกอกน้อยและก็สมาคมชาวปากใต้ถนนกาญจนาภิเษกเขตทวีวัฒนาก็จะจัด 21 เป็นต้นไปครับ
ยกที่3แล้วครับ คู่ที่2
แม่ กองเชียร์ของสิงห์พยัคฆ์ กรี๊ดจริงๆครับ เมื่อสิงห์พยัคฆ์ออกอาวุธ ไปก่อเชือกตีนะครับ
ลูกนี้เกาะเชือกตีไม่ได้ครับต้องเตือนครับ
เดินแล้วครับ
กรรมการ โยนเข่าซ้ายครับ โอ้โหโยนเลยครับอย่างนี้เรียกว่าเข่าโยนเสียบซ้ายอีกดอก โอ้ถ้าเดินช้านั้นอันตรายครับเพราะว่าสิงห์พยัคฆ์ แพรวพราวครับเสียบเข่าขวาอีกทีครับ
แม่ลูกหนัก
โอ้โห
ลูกหนักของสิงห์พยัคฆ์นะครับ ในขณะที่เสมอชายนั้นใช้ลูกตื้อแล้วล่ะครับ
ตอนนี้ เสมอชายนี่โดนก่อนแต่ว่าที่คุณผมไม่ว่าตอนนี้ตีไปก่อนแล้วสิงห์พยัคฆ์ แต่ว่าเสมอชายนึงหาช่องโต้ยังไม่ได้เหมือนกัน อย่ายุบอย่าช็อตกันแล้วกันนะสิงห์พยัคฆ์
เชือกครับ
โอ้นี่ครับ
ยังเป็นลักษณะก่อเชือกตีนะครับใกล้เชือกเกินไป
เกมช่วงต้นครับ
โอ้โห
ลูกนี้ครับเต็มเต็มเหมือนกันครับเสมอชาย
โอ้ลูกนี้แรงมากครับ
โอ้ตอนนี้แย่งกันสอดครับแย่งกันจับ ครับล็อกแล้วครับล็อกแน่นๆแต่ว่ายังครับไม่ยอมครับเด้งเข่าขวา
เอา ระวังเชือกครับไม่ต้องโหนเชือกนะ
เดินแทงครับสิงห์พยัคฆ์เจอศอกแล้วเจอหมัดแล้ว เดินต่อ เดินแทงต่อครับ แทงสู้ครับเสมอชาย
วัดเอา
เอาครับ กำลังครับขยับขยับแล้วเสียบขวา เด้งเข่า
ใช้แรงมากยกนี้
โอ้เต็มเต็มอีกแล้วครับ
มาครับ ความรุนแรงสั่งเดินครับ
วันนี้สิงห์พยัคฆ์ท้าดวลเลยครับไม่กลัวเข่าแล้วครับ สู้เข่าเลยครับ
ไปเกาะเชือกนะครับกรรมการต้องแงะแซะออกมาแล้วเตือน
นี่ครับเสียบแหลมๆครับ โอ้ดูครับ ดานครับดานแม่ยังครับต่อยขวา ยังไม่ลงครับ เอาครับดานครับเสียบมาเสียบซ้ายคืน
เจองานหนักครับเสมอชาย โอ้ หนักแล้วครับ หนักแล้วครับ
โอ้ลูกนี้ครับเกิดอะไรขึ้นครับโยนเข่าขวาอีกดอก
ตีไม่ยั้งแล้วนะครับ ครับเข้าทางตีไม่ยั้งแล้วนะครับ
ซ้าย
โอ้โหปลายยก โดนจัดหนักแล้วครับเสมอชาย
ออกตัวไปครบรอบ 40 ปีโรงเรียนสะบ้าย้อยวิทยา 7 ตุลาคมนี้เหยียดเพชรเจ็ดสีบุกสะบ้าย้อยครับ บะชดะซีอุยสสุนันชัยกับเพชรเอกลูกปอกอเจอกันแน่ครับเสน่ห์งามเอราวัณกับหยกเพชรเพชรเกษมและกิ่งซางก็กับเพชรทวีศักดิ์วรุ่งนิรันดร์
แฟนพันธ์แท้เตรียมพบกันได้
ยกที่สี่ครับเสมอชายกางเกงสีแดงสิงห์พยัคฆ์กางเกงสีน้ำเงิน ไม่มีอื่นใดครับ วงในเป็นส่วนใหญ่ เสมอชายออกมาเน้นหมัดแล้วครับตอนนี้
เจอของหนักครับวันนี้เสมอชาย สิงห์พยัคฆ์นี่ กล้าเดินมากครับ
โอ้
เชื่อครับเชื่อกรรมการต้องเหนื่อยหน่อยครับ สั่งผลักครับสั่งดันหน้าแล้วครับ ดันหน้าแทง
โอ้คู่นี้ครับก็น้ำหนักนั้น129ครับเจอแข้งซ้ายครับ เร็วกว่าครับสิงห์พยัคฆ์ เอาครับเจอดอกแล้วครับครึ่งแข้งครึ่งเข่าด้านอาครับขวาพอได้ แข้งขวาเต็ม
แล้วเปิดเกมด้วยครับสิงห์พยัคฆ์ ไม่มีถอยครับ เดินขู่ไว้
ไม่จะออกลูกฝีมือนะครับเสมอชายแต่ว่าจังหวะ ตกเป็นของสิงห์พยัคฆ์
ก็ประเภทอาวุธคู่ต่อสู้นั้นมองเห็นครับครับเตะมาบาง ตอนนี้คนที่ลุ้นครับหน้าจอครับเจอเข่าซ้ายอีกแล้วครับ
เดินแทง
นอกจากอาจารย์ชาญชัยยมดิษฐ์ครับท่านสมศักดิ์เทพสุทินก็เป็นอีกท่านหนึ่งครับที่ลุ้นหน้าจอครับ ครับดูครับไล่เข้ามาแล้วครับรวบ โอ้ล็อกเลยครับ
ยกนี้
ครับคุณเทิดไทยเทพสุทินครับ
ดัน หน้าตาก็ไม่ค่อยสบายใจนักแล้วครับ เอา
โอ้โหดูสิครับ คิดอะไรทำได้ครับ
ฟังเสียงกองเชียร์นะครับ
ยกนี้ยกที่สี่ครับยังมีเวลาครับอาครับจับได้ แต่ว่าแม่มีเชือกเข้าช่วยหน่อยแยกก่อนครับแยกก่อน
กองเชียร์นั้นเชียร์มวยเหมือนเชียร์คอนเสิร์ตครับ
เป็นมวยใหญ่ครับแต่ว่ามวยใหญ่นั้นเอาอาวุธกันไม่หยุด
นี่ครับเป็น แนวทางของ สมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยครับที่ต้องการจะสร้างแฟนคลับให้กับนักมวยไทย <laughs> ดูครับดึงจังหวะหลบดัน
กดดั นมากแล้วครับ
อ้าว
ต้องสู้แล้วครับ
โอ้
สู้ปลายครับ
อย่ายุบนะสิงห์พยัคฆ์อย่าช็อตนะ
โอ้โหเอาครับเสียงเชียร์เริ่มมาครับ <laughs> เริ่มมีกำลังใจครับ
เก
ดัน
มสิงห์พยัคฆ์ทำท่าจะสะดุดครับ แต่ช็อตแล้วเป็นเรื่องเลยนะครับ
ครับแยกก่อนครับแยกก่อน
นี่
โอ้ยกสุดท้ายครับ
กองเชียร์สิงห์พยัคฆ์ครับดูครับ
รอลุ้นครับรอลุ้นครับครับ
ไม่ว่า
พี่น้องชาวตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะครับเตรียมเชียร์ครับเตรียมเชียร์ผึ้งหลวง ในวันอังคารที่ 11 ตุลาคมนี้เดี๋ยวเรียนรายละเอียดให้ทราบ
ก็เป็นคู่มวยที่มีแฟนคลับมีกองเชียร์มากมายครับ เสียงนั้นสุภาพสตรีครับ เสียงสูงปรี๊ดเลยครับ
เรามาชมยกสุดท้ายคู่ที่สองครับมุมแดงเสมอชายน้ำเงินสิงห์พยัคฆ์ออกแข้งขวาไปก่อนแล้วครับแต่ว่าสิงห์พยัคฆ์พยายามโต้คืนติดบัง
ยกสี่เสมอชายเร่งขึ้นมา ตัดสินยกนี้
เอาครับยกสุดท้ายครับต้องดูครับว่าเกมจะเป็นของใคร ลูกถีบครับ
ขยับปั๊บ
ถีบขาหลังครับ
โดนถีบเลยครับ แค่ขยับนะครับ
จังหวะออกมาเปิดเกมเดินเหมือนเดิมสิงห์พยัคฆ์ โดนจังหวะเตะซ้ายหน้าของเสมอชายครับ
เสมอเล่นฝีมือนะครับเสมอชายยกนี้ดูแล้วคุมเพื่อจะเล่นฝีมือ
เกมอย่างนี้ยกนี้นะหลุดหลวมไม่ได้เลยครับทั้งคู่ฮะ
โอ้แต่ว่าทั้งสองมุมครับต่างคนต่างไม่ให้เดินต่างคนต่างไม่ให้เข้าครับ
กรรมการ
โอ
ต้องเรียกนะครับ
้
อะไรครับ นี่ครับโบกมือครับจำหลัดร้อยค่ายแล้วก็ทีมงานครับดีครับมุมแดง โอ้ท่านดูครับบรรยากาศสองมุมครับเราไม่ต้องบอกครับแต่ว่าเห็นภาพแล้วตัดสินเอาเองครับ
แม่ดูครับเสมอชายก็ไม่เดิน คิดคอยตั้งรับ
ไม่อยากจะบอกว่ามุมใดมุมหนึ่งคิดผิดที่ไม่เดินนะแต่ว่านักมวยต้องใช้สิทธิ์ครับดูเดือดนะมีให้อยู่แล้วครับ
ดูสิครับ แม่3 นาทีครับ มาใช้เวลากันแค่10
โอ้
วินาที
นี่ฝั่งน้ำเงินครับฝั่งสิงห์พยัคฆ์ก็บอกไม่เอานี่ฝั่งแดงครับ
โอ้โหงงเลยครับ
ฝั่งแดงก็ไม่เอาครับ
นักมวยงงครับกรรมการครับต้องจับมือครับแล้วก็ไม่เวลามันมีครับ ยังไงก็ต้องเอาสักหน่อยครับ
มวย คนที่ให้คะแนนคือกรรมการนะครับนักมวยไม่ได้ให้คะแนนตัวเองนะฉะนั้นไปมั่นใจนี่ถือว่าคิดผิดเลยนะครับ
เสียดายครับเสียดายเวลาครับ เนี่ยครับ
เพราะว่าแพ้ชนะนั้นกรรมการทั้งสามท่านที่นั่งให้คะแนนเป็นผู้ให้คะแนนแล้วครับ
ฝั่งสิงห์พยัคฆ์ก็ถือว่าทำมาพอแล้วก็ยกนี้ก็ ในขณะที่เสมอชายได้ปลายยกสี่มายกนี้ก็ไม่เดิน อ้าว อีกคิกหนึ่งครับ อีกคิกหนึ่ง กองเชียร์สิงห์พยัคฆ์
โอ้โหแล้วดูครับนี่ครับกองเชียร์ครับเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงราชบุรีครับ โอ้แล้วตอนนี้ครับ นี่ฝั่งมุมน้ำเงินครับสำราญเดชครับ เป็นนักมวยเก่าแล้วก็เป็นอาจารย์ที่ราชภัฏจอมบึงหมดยกสุดท้ายครับ โอ้โห
ยังกรี๊ดไม่เลิกครับยังกรี๊ดไม่เลิก
แล้วครับที่กรรมการค่อนข้างหนักใจครับ เพราะว่าเกมการชก ได้สนุกครับมวยคู่นี้ เพียงแต่ว่าใครคิดผิดใครคิดถูกเดี๋ยวรู้ครับ โอ้นี่ครับเสียงเชียร์ครับ ก็ต้องเรียนครับว่ายุคนี้มีสุภาพสตรีเข้าชมมวยเยอะแล้วครับแล้วมาเป็นแฟนคลับหันไปทางมุมน้ำเงินครับ
ครับ สิงห์พยัคฆ์มราชภัฏจอมบึงนะครับชนะคะแนนเสมอชายทอเทพสุทินไปในที่สุดนะครับมีรางวัลมอบให้สำหรับผู้ชนะ โดยบริษัท